สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อการตรวจวัดปริมาณยา Sulfadimidine ที่ตกค้างในเนื้อหมูด้วยเทคนิค Spectrophotometry โดยใช้สารก่อสีสกัดจากธรรมชาติครับ ผมกุลพัชเดชสงฆ์
และผมนนทนัท เตปันวงศ์อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานคืออาจารย์เวชสุวรรณ พงษ์ประมูลโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ
ยา Sulfadimidine เป็นยาปฏิชีวนะกลุ่มซัลโฟนาไมด์ที่ใช้อย่างแพร่หลายในสุกรเพื่อป้องกันและรักษาการติดเชื้อจากแบคทีเรีย หากผู้บริโภครับประทานเนื้อสุกรที่มีการตกค้างของยานี้มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อร่างกายหลายด้าน ในงานนี้เราจึงต้องการพัฒนาวิธีการตรวจวัดปริมาณยา Sulfadimidine ที่มีต้นทุนต่ำและซับซ้อนน้อยกว่าวิธีอื่นๆโดยใช้การทำปฏิกิริยาของสารก่อสีจากธรรมชาติที่ประกอบด้วยไอออนโลหะที่เหมาะสมกับยา Sulfadimidine เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนสีและนำไปตรวจวัดปริมาณยาด้วยสเปกโตรโฟโตมิเตอร์โดยวิเคราะห์ไอออนโลหะที่เหมาะสมด้วยโปรแกรมที่ใช้ density functional theory คือ Gaussian และ Gauss sum เพื่อคัดกรองสารประกอบโลหะที่ให้ผลเหมาะกับการนำมาใช้ตรวจวัดปริมาณยาเป็นการลดต้นทุนและลดระยะเวลาการทดลองครับจากการทดลองปฏิกิริยาพบว่า copper 1บวกและ2บวกน่าจะให้สีอยู่ในช่วงที่ตาเปล่ามองเห็นได้ซึ่งสอดคล้องกับการทดลองด้วยสารเคมีที่เมื่อหยดสารละลาย copper 2 sulfate ผสมกับ Sulfadimidine พบว่าสารละลายสีฟ้าของ copper 2 sulfate เปลี่ยนเป็นตะกอนสีส้มแดงเราจึงทดลองหาความเข้มข้นที่เหมาะสมของ copper 2 sulfate พบว่ามีเพียง10กำลังลบ3โมลาร์ copper 2 sulfate ที่ให้ผลเหมาะสมกับวิธีการตรวจวัดด้วยสเปกโตรโฟโตมิเตอร์โดยเกิดสีเขียวอ่อนที่จางลงเรื่อยๆตามความเข้มข้นของยา Sulfadimidine ที่น้อยลงจนไม่เห็นสีด้วยตาเปล่าที่สารละลายยาเข้มข้น10กำลังลบ4โมลาร์โดยมี lambda max อยู่ที่ 400 นาโนเมตรเราจึงจะใช้ lambda นี้ในการวัดค่า absorbance ต่อไปในการทำกราฟสารละลายมาตรฐานใช้10กำลังลบ3โมลาร์ copper 2 sulfate ในการทำปฏิกิริยากับสารละลายยา Sulfadimidine ที่ความเข้มข้นต่างๆและนำไปวัดค่า absorbance พบว่า detection limit ของการตรวจวัดด้วยวิธีนี้อยู่ที่ความเข้มข้นของยา Sulfadimidine 10กำลังลบ4โมลาร์เราจึงใช้ค่า absorbance ตั้งแต่ความเข้มข้นนี้ในการทำกราฟมาตรฐานเพื่อตรวจวัดปริมาณยา Sulfadimidine ได้กราฟมาตรฐานดังรูปครับ
ในการทดสอบประสิทธิภาพของการตรวจวัดเมื่อกำหนดตัวอย่างสารละลายยา Sulfadimidine 60 ตัวอย่างโดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือกลุ่มที่มีความเข้มข้นยาน้อยกว่า detection limit 30 ตัวอย่างและมากกว่า detection limit จำนวน 30 ตัวอย่างนำไปวัดค่า absorbance และจึงนำไปวิเคราะห์ความเข้มข้นที่ตรวจวัดได้โดยใช้กราฟมาตรฐานได้ผลการทดลองดังตารางโดยถ้า calculated concentration มีค่ามากกว่า 0 จะถือว่าผลการตรวจเป็นบวกมีค่าเท่ากับหรือน้อยกว่า 0 จะถือว่าผลการตรวจเป็นลบจากการวิเคราะห์ประสิทธิภาพด้วย binary classification test โดยใช้ 2 by 2 table พบว่ามีความไวความจำเพาะและความแม่นยำเท่ากับ 10% 100%และ 55%ตามลำดับจะเห็นว่าการตรวจวัดนี้มีความไวต่ำอาจเกิดจากความคลาดเคลื่อนของการวัดด้วย microplate reader ความขุ่นของ well plate หรือการใช้ความยาวคลื่นที่ 414 นาโนเมตรในการทดสอบต่างกับการมาตรฐานที่ใช้ 400 นาโนเมตร เมื่อทดลองวัดปริมาณยา Sulfadimidine ในเนื้อหมูพบว่าค่า absorbance ของของเหลวจากหมูที่มีการเติมยา Sulfadimidine ที่ความเข้มข้นต่างๆที่มีค่าติดลบทั้งหมดไม่สามารถตรวจวัดปริมาณยา Sulfadimidine ได้เนื่องจากสีของของเหลวจากเนื้อหมูที่เติมยา Sulfadimidine ลงไปใสขึ้นทำให้มีค่าการดูดกลืนแสงน้อยกว่าสารละลายเนื้อหมูเปล่าอาจเกิดจากการทำปฏิกิริยาของ Sulfadimidine กับโปรตีนและสารต่างๆที่ให้สีในเนื้อหมูนอกจากนี้ค่า absorbance ที่คลาดเคลื่อนยังอาจเกิดจากการรบกวนการวัดค่าการดูดกลืนแสงโดยสารแขวนลอยไม่ละลายน้ำที่อยู่ในของเหลวจากเนื้อหมูเช่นไขมันในเนื้อหมูที่นำมาสกัดโดยสรุปโครงงานนี้ได้พัฒนาวิธีการตรวจวัดปริมาณยา Sulfadimidine ที่มีความไวความจำเพาะและความแม่นยำเท่ากับ 10% 100% และ 55% ตามลำดับโดยวิธีการตรวจวัดนี้ยังสามารถพัฒนาต่อได้โดยการหาสภาวะหรือสารที่สามารถเพิ่มความเข้มข้นของสีของสารผสมเพื่อลดค่า detection limit ให้สามารถตรวจพบยา Sulfadimidine ที่ความเข้มข้นน้อยลงได้และทดลองหาสารที่สามารถลดการรบกวนของโปรตีนและสารอื่นในเนื้อหมูเพื่อทำให้การตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสีมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับนอกจากนี้โครงงานนี้ยังเป็นการศึกษาการทำปฏิกิริยาของยา Sulfadimidine กับสารประกอบโลหะ transition เพื่อเพิ่มองค์ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับยา Sulfadimidine สามารถศึกษาต่อไปเพื่อนำไปสู่ความเข้าใจกลไกในการเกิดปฏิกิริยาของยา Sulfadimidine กับสารประกอบโลหะ transition ซึ่งจะมีประโยชน์ในทางการแพทย์และการทำปศุสัตว์ต่อไป